สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆนะ อยู่ที่ เขตอะไรนะเขต ศาลาธรรมศพนี่ของเขตเขานะ ทำไว้ประจำเขตเนาะ ดูสวยๆเป็นธรรมชาติ สวยสดงดงามนะ ดูแล้วเพลินตาดี นะมีเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดด้วย นะเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับเลี้ยงห่านเนี่ย มีห่านด้วยนะ อ่านะ ครับ สวยงามสวยงามครับ เขตนี้สร้างไว้ ถนนอัสสะเราเนี่ย ถนน ถนนอุทยานครับ ครับผม นี่แหละถนนอุทยานนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดนะ จุดห่าน นี่เป็ดกำลังหาอาหารหาหอยหาอะไรเนาะ เป็ดเขาหาอาหารกินอยู่ เจอยิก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 เดี๋ยวแต่อยู่ตามพุ่มไม้ตามมา ตามเนี่ยเนี่ย โผล่ขึ้นมา ฮะ ปลาดำหาหอยหาอาหารใต้น้ำครับ เป็ดเขาก็ทำมาหากินเนาะสิ่งที่มีชีวิตหนูๆหลายตัวเหมือนกันเป็ด ครับ โอ้เป็ดเป็ดเยอะกว่าห่านนะ ครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมีบัวมีอะไรใช่ไหมบัวแดงครับผม ต้นบัวแดง นี่แหละพื้นที่ มีรั้วกั้นกลัวเป็ดออกกลัวห่านออกเนาะ โอ้ทางนู้นก็มีครับมีนกมีอะไรอยู่นะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆครับ โน่นบรรยากาศดีโอ้สวยงามมากๆครับเขาสร้างเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆครับนี่คือเขตอ่าศาลาธรรมศพอย่างที่บอกครับ สวยงามสวยงาม ห่านพักผ่อนห่านพักผ่อน ห่านหลายตัวเหมือนกันครับ เดี๋ยวซูมห่านอีกทีนึง สงสัยอิ่มแล้วเนาะขึ้นไปพักผ่อนนะ นะ สงสัยหาอาหารเก่งนะอิ่มอิ่มก็เลยขึ้นไป นะทำความสะอาดร่างกาย ธรรมชาติมากๆครับ นะ สวยงามสวยงามที่นี่เจ้าหน้าที่ทำไว้มีต้นไม้ต้นอะไร นะ ครับผม ก็ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆนี่แหละ นะสวยงามทุกที่ นี่ธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ ต้นไม้ สูงใหญ่ น่าจะเป็นต้นไม้สักแล้วเนี่ยเนาะต้นไม้สัก เอ๊ะรับตรงๆเลย ครับสูงยาวดีแต่ยังโตยังไม่โตพอครับ เดี๋ยวพอตัวต้นโตๆก็ตัดได้อะ มีต้นมะละกอด้วยนะพอตำแล้วเดี๋ยวซูมต้นมะละกอ เออต้นมะละกอครับ โอ้ลูกใหญ่มากครับ โอ้โหเป็ดกำลังหาอาหารนะกินจุเหมือนกันนะเนี่ย ดูเป็ดดูเป็ดครับ นางแบบว่ายหาอาหารเนี่ยนะ น้ำมันลดช่วงนี้ครับ ปกติน้ำขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวฝนตกลงมาอาจจะเยอะเหมือนเดิม นะอันนี้ยังไม่เยอะพอครับ น้ำมันลด เขาทำเริ่มแรกแล้วทำนาข้าวนะครับ ต่อมาก็ ไม่ทำ ปล่อยบัวปล่อยอะไรขึ้นนะเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ นั่นแหละครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่ให้กำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ